อันนี้น่าเสียจริง คือทางมันเป็นเงี้ย ทุกคน เราควรจะเดินตามที่เขามา มันอยู่อีกที่หนึ่ง
มันคนละที่ เออ
<laughs> ทุกคนมึงอย่าใส่เสื้อดำมา
เก็บ triple เก็บ triple kill
อย่าใส่เสื้อดำมา สวยมาก สุดล้อชาแนล
สุดล้อชาแนล
นั่นคล้ายๆบ่อน้ำพุนะทุกคนไปดูดิมันจะใช่ไหม
อาจจะใช่
ใช่ไหม
เอออาจจะใช่อาจจะใช่
โอ้ทุกคนสวยมาก
อุ้ย
เอานะหนึ่งสอง ว้าวคือของจริงอ่ะสวยสวย ของจริงสวยในกล้องเราไม่รู้ว่าเดี๋ยวไปทางนู้นก่อนไหม นี่
พี่
ฮะ
เหมือนนี่เลย
อย่าไปแกะมาเล่นมั่วไอ้นี่มันชอบหยิบ
อะไร
ห้ามหยิบ
หยิบมาจากตรงนี้ก็วางไว้
ห้ามหยิบอะไรในป่าและห้ามเอาอะไรออกจากป่าทุกคน
เพราะว่าของทุกอย่างเป็นของป่า
เหลือไว้แค่รอยเท้าเท่านั้นกับรูปถ่าย
ตามที่พูดไป
<laughs> ดูใช่ไหมไม่ใช่
มันเป็นน้ำตกอีกแล้ว
นี่ไม่ใช่น้ำพุร้อนทุกคน
เจอน้ำตกเยอะๆจะอยากจะกินน้ำตกไหม <laughs> น้ำตกข้าวโพด
ไปต่อ
ระวังนะจ๊ะ ระวัง
คือ adventure ที่สุดในชีวิต ช่วยด้วยเฟส
เดินมาสิ
อ่ะเอากล้องไปก่อน
โอ้โห
เร็วมดก็กัดกู
มด
อ่ะทั้งมดทั้งยุงเลย
ยุง
เฮ้ยตรงนี้สวยนะ
เออตรงนี้ก็ โอ้โหยุงกัดเปลือกตาตาบวมตาบวมเร็วเร็ว
เดี๋ยว
เย้ย น้ำ
ไปก่อน
โอ้ศอกบวมไปแล้วพี่โอ้
ซ้ายหรือขวา
ซ้าย
แน่ใจ
นี่
ทุกคนเรามีอะไรจะบอก หลังจากที่เราเดินเดินมาสักพักใหญ่ๆเราก็มาเจอว่าตรงนี้คือป่าต้นน้ำ
คือป่าต้นน้
เบิ่ง และนี่ ซึ่งหมายความว่าบ่อน้ำพุนั้น
ำไม่มี
ไม่มี และเราก็นึกขึ้นได้ว่า
มันอยู่อีกทางหนึ่ง
มันอยู่อีกอุทยานหนึ่งไม่มันอุทยานเดียวกันแต่ว่ามันอยู่อีกที่หนึ่ง
มันคนละที่ เออ อีกแล้วแล้วนี่เล่นตัวเอง
แต่ว่าตัวนี้
คุณน้ำร้อนใช่ไหมคะ อ่ะใช่37 โล
หนูนึกว่าใกล้ๆ
ที่ที่เราจะไปนะคะก็คือตรงบ่อน้ำพุร้อนบ้านโป่งตรงนี้นะคะทุกคนแต่ว่าเราดันไปอีกที่หนึ่งฝั่งขวาทางนี้นะคะ นี่นะคะคือบ่อน้ำพุร้อน ตรงนั้นจะมีบ่อน้ำพุร้อนนะคะ อ่ะแต่ว่าเราเนี่ยดันมาทางนี้ค่ะ ทางที่ทำการอุทยานนะคะ เฉลิมพระเกียรติไทยประจันนะคะ มันคือที่เดียวกันนั่นแหละแต่มันอยู่คนละที่งงไหมใช้เวลา 40 นาทีในการเดินทางมา 37 กิโลอ่ะ โห สุดยอด <laughs> มาผิดที่
ใช่ใช่ไหม บอกมาสิ
เราเป็นเด็กซนเราต้องเดิน
เออ ไอ้เท้าเด็กเหี้ย เฮ้ยเฮ้ย ทางไหน นี่เหรอ
แป๊บนึง เหมือนมีผู้ ไม่หวังดีในรองเท้าฉัน
โอ้โอ้โอ้ โอ้
อะไรครับเนี่ย ไม่สวยเว้ย
เราเดิน ไหน โอ้ นี่ทุกคนดู ว้าว สวยมาก สวยมากเลยตรงเนี้ย ไปลำบากลำบน ลุยต่อ
ทางไหน จะเดินยังไงอ่ะ โอ้ย
เออแล้วก็ดีตากู เอานะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้
มาดิ
คือเขาไม่บอกทางแบบ ชัดๆเลยอะ
ไอ้สองสามอันที่เราไปมาแบบยังพอไปทางเนาะ อันนี้แม่งป่าเลย ป่าป่าป่า ทางไหนวะ
ตรงไป
เดี๋ยวต้องตามนี่ไป
ตรงไปเออน่ะเรียบไป
อันนี้เวลาหน้า
จะถีบมึงลงไป
นี่
ใช่ใช่ไหม
เราได้ตามเบาะแส เย้ย
ทางมันลำบาก
ลำบน
ไม่สามารถถือกล้อง นิ่งๆได้เลย
มันวอกแวกได้ เออ
เราเดินถูกเหรอวะ
ทำไมมันแปลกๆอ่ะ
ในเมื่อ มันไม่ใช่ทาง มันไม่ใช่ มันไม่มีน้ำพุเราก็ต้องไป หาน้ำพุให้ทุกคนเจอจนได้แหละ แต่เราต้องออกจากป่ากันก่อน เราต้องออกจากป่าให้ได้ก่อนนะเป็นนะ ถึงจะไปน้ำพุได้ เอาจริงเลยอะ อุทยานเนี้ยแม่งมายากที่สุด
วะ เกือบหยิบต้นงิ้ว ใช่ทางปะ
เฮ้ย ไม่รู้อ่ะ
ไม่ทางมันไม่เหมือนทางแล้วเนี่ย
อันนี้น่าเสียจริง คือทางมันเป็นเงี้ย ทุกคน เราควรจะเดินตามพี่เขามา เฟซหลงจริงเหรอ
เดินตามท่อใช่ไหม เขา หันหลังกลับตามท่อ
แต่มันไม่มีทางเลยนะ
อ๋อมีทางมีทางมีทาง
จริงเปล่า โอ้ย น่าเสียจริงกลัวจริง โหเนี่ยนะทางอ่ะ
อย่างน้อยแล้วก็รู้ว่ามันคือทางเราไปตรงนู้น
โห
เนี่ย ระวังต้นไม้ โอ้โห
ต้องใส่แขนยาวมา ขายาว
จะได้ลุยได้หน่อย แต่จะว่าไปเราเดินมานี่เราไม่เห็น ป้ายตั้งนาน
ก็ใช่นะสิ
เห็นอยู่อ่ะ ช่วยกันจำ
ใช่ปะ
เพื่อนผมจะเริ่มเป็น
เฟซมันลกขึ้นเรื่อยๆใช่เหรอ
เดี๋ยวเดินดู ไม่แต่ไม้ตรงนี้ ก็มันขึ้น มาเดินมา
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะ ไป
นี่ คือหนึ่งทาง
โห
มันโอ้โหน่ากลัว
เล่นกูใจเสียเลย
เดินมาเดินมา พี่บอกเดินมาพี่เอาเดินมา
เมื่อกี้คือมันทางมันไม่เป็นทางอ่ะจริงๆต้องปักป้ายให้ชัดกว่านี้มากๆเลยค่ะ มันหลงได้จริงๆเมื่อกี้
นี่ไงเจอทางแล้ว ไปวนกลับ
อย่าบอกนะว่า วนที่ว่าคือวนวงลี
นี่ทุกคน เราเดินมาได้สักพักนี่เราเจอจุดที่เรียกว่า checkpoint
เออ
โหดูดิ
ลมเย็นสวยมาก
ใช่ลิงเหรอพี่ลิงหรือนก
ไม่รู้ สวยมาก
เหมือนเขาให้เราไปทางยากๆก่อนแล้วเขาก็ปล่อยเรามาทางดีๆ
ใช่
ตอนนี้เราเริ่มหล่อนแล้วว่า หล่น <laughs> ป่า ตอนนี้เราเริ่มหล่อนแล้วว่าสรุปเขาจะให้เราเดินไปตรงจุดที่เราจอดรถครั้งแรกหรือว่าให้เราจอดรถที่สอง
นั่นน่ะสิไปรีบไป
ไป 1 นาทีเหมือนว่าเรากำลังจะเดินลงนะ
ใช่ ใกล้ถึงแล้วแหละ
โอ้โห เฮ้ยเหมือนเราจะเห็นตูดพี่มะขาม
เออ
หน่อยๆแซมๆ
เรา กลับเข้าสู่โลกมนุษย์แล้ว
เฮ้ย
และยุงยังตามกูไม่เลิก
เมื่อกี้ เราไปนี่ลูกมานอนมา
เออ
เราไปลงกับซีซ่ามา
<laughs>
ซีซ่าเกียรติคุณพิเศษ โอ้
เฮ้ยไม่ใช่เหรอ ใช่ปะ
ใช่สิเมื่อกี้เห็นตูดรถอยู่
ใช่เหรอจริงปะเนี่ย
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
เฟส
ใช่เปล่าวะ
สรุปต้องเดินกลับเท่านั้น ทำไงอะพี่
เฮ้ยใช่ใช่ใช่นั่นนะเห็นหน้ารถลองพี่มะขาม
ใช่
นี่เราเดินลงนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะเห็นพี่มะขามละ
คำถามเลยนะกูต้องเปียกไหม
ไอ้สัส เอ้ยมันต้องเปียกอ่ะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้อง
คำถามเลย ไม่ต้อง ถึงแล้ว
ผมก็ตกใจนึกว่าต้องเปียก
ในที่สุด ทุกคนเราก็มาถึงละ
นี่โอ้โหก่อนกูจะกลับกูต้องพาพีกันไปเลย
อะไรอ่ะโป่งผีเสื้อ
อ๋อผีเสื้อเขียวๆอ่ะแต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นเพราะว่าเขาน่าจะไปที่อื่น
มาดู เดินไปเดินไป
ที่ทาง
เดินไป โอ้โห โอ้โห เอาจริงๆเลยนะยุงแม่งเยอะชี้ๆอ่ะ
ปิดดีไหม
แม่มา ทุกคนมึงอย่าใส่เสื้อดำมา
เก็บ triple เก็บ triple kill
อย่าใส่เสื้อดำมา ทุกคนสรุปไม่มีบ่อแต่เราต้องรีบไปบ่อน้ำพุร้อนตอนนี้ไม่งั้นมันจะปิดแล้วไป
ตอนนี้เวลา 11 โมง
ใช่ไปเร็ว
ไปกันต่อ เจอสิคะพี่ เดี๋ยวขวาค่ะ
ไม่เดินอย่ามายุ่งกับกู
ทางดี ที่ยุงอย่างเยอะเลย
ยุงเยอะมาก ทำไมมันกัดแต่เราวะ
เวลาพี่ขึ้นทางขึ้นไปพี่วาต้องขึ้นเองนะ ไม่ต้องเดินตามไม่งั้นรถมันหนัก มันโหลดเยอะ มา ตอนขึ้นละ พี่ฉันจะขึ้นได้ไหม ไปพี่ไปไป โห ทางมันชันมากนะทุกคนเห็นอย่างเงี้ยเหมือนมันไม่ชันมันชันนะเว้ย XMAX ตั้ง300 ซีซีอ่ะขึ้นยากเลยอ่ะ เออ เนี่ยถ่ายอยู่เนี่ยกล้องใหญ่เปิดอยู่
ไม่ใช่เอากล้อง
เปิดแล้ว โอ้โหขับรถอยู่ยังเกาะขากูเลย ยุงโอ้โหยุง โหร้ายมาก แล้ว
อุ้ยตรงนี้ถ่ายได้เนี่ย สวยมาก มันหายเหนื่อยอะทุกคนดูนะ เนี่ย มีพี่เขามากางเต็นท์ด้วยแล้วดู
อันนี้ดิ
วิว
โอ้ย อยู่ไหนวะ
นั่นไง ไม่ใช่เหรอ งั้นมึงก็ลืมเอามา
มา ยัดไว้อยู่
มันเย็นอะหายเหนื่อย แต่ว่ายุงเนี่ยจะมุดไปกัดกูในกางเกงจริงดิ ว่ายังไง นี่ค่ะ ทางเดิมเราเหรอ
ไปเลี้ยวซ้ายเหรอครับ ที่ออกไปขึ้นถนนใหญ่แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ใช่ใช่ค่ะ
ได้
เกือบไม่ได้ <laughs> มันงง ระหว่างทางมานะทุกคน เจอ เป็นร้านกาแฟ ร้านหนึ่ง ในป่าสนทุกคนดูสวยมาก
ใช่
ดี บรรยากาศโอ้โหตาเนื้อไม่เท่าในกล้องเลยอะ เหมือนจะคิวเยอะมากเขียดหรอ ไปดูวิวตรงนู้นดีกว่าสวยมาก ฝนตกละ ฝนตก นี่นะ ไปที่อื่นต่อ จุดหมายของ
วางเดินๆนะ
ทุกคนในที่สุดเราก็มาเจอ
น้ำพุรอแล้ว
ใช่ดูดิ นี่คือน้ำพุร้อนที่เราตามหา
แต่
แต่ว่า มันอยู่คนละที่กัน
คนละที่
เราขึ้นไปบนป่าเพื่ออะไร เพื่อให้เหนื่อย
ทำให้อันนี้เราเข้าไปทำไมก่อน เหมือนเราเลี้ยวผิดแต่มันก็ไม่เลี้ยวผิดหรอกเพราะว่าในน้ำก็สวยใช่ไหม
เออ
เออในน้ำมันก็สวย
คือมีคน ลงแช่เยอะไม่สามารถถ่ายให้เห็นได้ไหนๆก็เนี่ยบ่อนี้คือบ่อ unseen แล้วกัน
เอาเป็นว่าเป็นบ่อใหญ่
นี่บ่อ unseen บ่อใหญ่ของเขา
เขาบอกว่าบ่อตรงนี้อุณหภูมิ
อุณหภูมิ45 องศานี่
ใช่ เหมือน เขาเรียกอะไรนะความร้อนแต่ละวันมันจะไม่เหมือนกันหรอก เขาบอกเลยว่าบ่อนี้เป็นบ่อขนาดใหญ่ที่อยู่ที่หมู่ 4ตำบลบ้านบึงบลาบลาบลาทุกคนคงไม่สนใจหรอก
อ่ะเพื่อจะ
มันเป็นบ่อที่ผุดขึ้นมาเป็นบ่อที่มี
บ่อธรรมชาติ
ศักยภาพเพียงพอที่พัฒนาแหล่งน้ำและ น้ำแร่เพื่อสุขภาพได้ ข้อห้ามเลยคือห้ามลงไปข้อที่2คือห้ามตัก
เพราะว่า
หรือลักลอบน้ำออกไป
บ่อนี้มันร้อนเกินไป
ข้อ 4 ห้ามตัก
เนี่ยตอนนี้ต้องไป มีบ่อส่วนตัวมีบ่อรวมเนี่ย
มาอันเนี้ยคือบ่อรวมนู่นคือบ่อส่วนตัวเห็นไหมทุกคนไหม ที่เป็นอาคารนะ
ประมาณนี้ทุกคน มาเราเจอบ่อน้ำพุแล้วนะคะทุกคนก็ต้องเดินทางกลับกันนะคะ ต้องกลับไปสุพรรณอีกไกลมาก ไกลสุดๆเลย
อีกเป็น 100 กิโลเลย
ค่ะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องสุดล้อชาแนลของเราด้วยนะคะ หรือว่าก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกพวกเราสองคนได้นะคะ ว่าชอบคลิปไหมอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวถ้ามีตรงไหนที่เราสองคนปรับจะต้องปรับปรุง พวกเราก็จะเอาไปปรับปรุงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ปะปุย